ค่างามสู่สายตาอาเซียนค่ะ
ผิดตรงไหนวะ
มีคำว่างามอีกคำหนึ่ง
อ๋องามอย่างมีคุณค่างามสู่สายตาอาเซียน
ดูมงกุฎปีนี้
นี่ฮะมงกุฎ เอ่อเช็คด้วยรปภนอกไม่อยู่ใช่ไหม เตรียมวิ่งเตรียมชาร์จเตรียมชาร์จเตรียมชาร์จ
เออเออเอา
สวยมาก
มงกุฎเนี่ยเป็นยังไงบ้าง อันนี้เนี่ย
มูลค่า มูลค่าทราบไหมครับพี่ยุทธ
อะไร
หนึ่งล้านบาท
สนับสนุนโดยภูเก็ตเพิร์ลกรุ๊ปประดับด้วยไข่มุกและก็เพชร
อ่า คือปกติมงกุฎทุกๆปีเนี่ยจะเป็นเพชร แต่ปีนี้ มีไข่มุกก็มันว่าสวยนะสวยกว่าเพชร
มีเติมว่าเป็นไข่มุกนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วออกแบบโดยใช้สัญลักษณ์อาเซียนคือรวงข้าว
อ่านี่แหละฮะ
นะฮะมีความหมายแทนประเทศต่างๆในอาเซียน
ครับ
เอาไข่มุกมาประดับบนยอดรวงข้าวมีทั้งหมดสิบเอ็ดเม็ด
ฮะ
หมายถึงสิบประเทศในอาเซียนรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน
ครับ
มุกแต่ละเม็ดที่นำประดับคัดมาอย่างดีแล้วก็ประดับด้วยเพชรแท้เบลเยียมคัดรวมกว่า หนึ่งจุดห้า กะรัตแล้วก็ยังมีพลอยอีกหนึ่งร้อยยี่สิบกะรัต
อืม
นี่ฮะ
หายสักเม็ดนี่เขาจะรู้ไหม
คือไม่กล้าให้เองเล่นน่ะ
หนูหนูไม่เล่นอยู่แล้วหนูเอาจริง
เดินมานี่
ครับ
อยากได้ไหม อยากได้ไหมฮะอยากจะเป็นมิสไทยแลนด์เวิลด์หรืออยากจะเป็นนักแสดงช่องสามมากกว่ากัน
ทั้งสองอย่าง
ถามเข้าทางปืนนะสิ
ฮะ
ถามสองอย่างเขาก็อยากเป็นสองอย่างสิครับพี่ยุทธ
อ่าก็อยากจะถามอะไรเขาไหม
อยากจะถามอะไรไหม ถ้าสมมุติว่าได้เป็นนางงาม จะทำอะไรเพื่อประเทศชาติ
เฮ้ยนี่เขายังไม่ประกวด
อันนี้ถามไงคำถาม
คำถามซีเรียสไป ถามเบาๆเออ
ร้อนไหม
ฮะ
ร้อนไหม พอใจอ่ะก็ถามนี่ไงถามหนูถามแล้วเนี่ยร้อนไหมครับ
ไม่ร้อน
ไม่ร้อนนะโอ้ไม่ไม่ร้อนจบ
เราต้องถามอะไรที่เบาๆ
อะไรอ่ะพี่ใจหนูถามอะไรอ่ะ
อาเซียนสิบประเทศมีอะไรบ้าง
โอ้ได้เบาแล้วเหรอ ได้เบาแล้วเหรอนั่นหนักกว่าคำถามประกวดอีกนะพี่
เอ้าทั้งหมดนี้ก็จะมีการประกวดในคืนวันที่เก้าเมษายน
ครับ
นะฮะแล้วก็ จะมีการรู้สึกวันศุกร์นี้จะมีเทปออกอากาศด้วยใช่ไหมฮะวันศุกร์นี้จะเป็นเทปพิเศษนะฮะประมาณสักเที่ยงคืน นะฮะแล้ววันที่เก้าเมษายนก็จะมีการประกวดอย่างเป็นทางการ ผมเนี่ยฟังจากผู้จัดหลายคนคือการคัดเลือกเนี่ยผู้จัดเขาเขามีส่วนในการคัดเลือก
อ่า
ก็มีโอกาสที่จะเป็นนักแสดงด้วยเหมือนกัน
ใช่มีโอกาสสูงเลยแหละครับเพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยนักแสดงช่องสามเราก็น้อยลงทุกวันทุกวัน
เพราะอะไรฮะ
ไม่ทราบเหมือนกันฮะตอนนี้ไม่มีที่จะอยู่แล้วครับช่องสาม นักแสดงเจอไปลงไปท่านไหนก็เจอนักแสดงนะแต่ว่าหวังว่าน้องๆทั้งยี่สิบคนนี้นะครับจะได้มีโอกาสได้มาเป็นนักแสดงในสังกัดนะครับ
อ่า อ้าว ใครเป็นลูกครึ่งมั่ง ครึ่งอะไรคะ
ไทยเยอรมันค่ะ
ไทยเยอรมันนะคะ
ไทยสวิตค่ะ
ไทยสวิตเซอร์แลนด์มีไหมฮะ
หนูมีลูกครึ่ง
ไม่ฮะไม่เอา ออสเตรเลียนะฮะมีไหมฮะ อ่าสามคนนะฮะในสามคนสุดท้ายเอ็งลูกครึ่งอะไร
หนูลูกครึ่งเอ่อคุณคุณพ่อคุณพ่อเป็นแขก
อ่า
คุณแม่เป็นเจ้าของบ้าน ลูกครึ่งแขกเจ้าของบ้านครับ
อ่ะท่านผู้ชมฮะผมก็ไม่รู้จะให้ใครเป็นตัวแทนพูดนะเพราะว่ามาทั้งยี่สิบคนใช่ไหมฮะ
อ่า
เอาเป็นว่าให้ติดตามก็แล้วกัน ไหนทุกคน ลองซักซ้อมความพักพร้อม ไหว้พร้อมกัน
เออการไหว้ก็สำคัญนะพี่ยุทธเพราะว่าคนไทยนะ
อ่าเอา เอาไมค์คืนมาเอาไมค์คืนมา
ไม่ครับไม่ โอเค
ไหว้พร้อมกัน อ้าวหนึ่งสองสาม นี่ฮะท่านผู้ชมสวยงาม โบกมือหย่อยๆ
จริงๆแล้วน้องๆยังยังไหว้ไม่ถูกไม่ถูกกฎ
ทำไม
เวลาประกวดเนี่ยนะพี่แนะนำว่าถ้าจะ
มาทางนี้มาทางนี้
ถ้าจะดึงแบบว่าดึงหัวใจคณะกรรมการ
เออเออแน่นอน
ให้เป็นจุดเด่นเนี่ยการไหว้เราต้องมีเอกลักษณ์
เออ เช่นเช่น
ถ้าไหว้อย่างนี้ก็คือธรรมดา
เออเออแล้วเอกลักษณ์ดึงดูด
สาวไทยสวยๆธรรมดา
ดึงดูดกรรมการทำไง
ถ้าสมมติว่าน้องๆได้มีโอกาสเดินไปหน้าคณะกรรมการปั๊บเดินไปกรรมการอยู่หน้าปั๊บ นี่จบ กรรมการไม่มองให้ถีบพี่เลย จริงๆ
อ้าวซ้อมการโบกมือ อ่ะพร้อมหนึ่งสองสาม อ้าวนี่คุณโก้ฮะนี่ซ้อมการโบกมือนะฮะ
ครับ
โบกใช้ได้ยัง
อะไรนะ
โบกนี้ใช้ได้ยัง
ก็โอเคแต่ว่ามันจะเหมือนนางงามเก่าๆทั่วไปนะ
โอเคแล้วนะ เออเออเออ
คือโบกนี่เราต้องเป็นจุดเด่น
เออเดี๋ยวได้ไง
ให้กรรมการเห็น
อ้าวมาทางนี้
โอ้โหหนูถอดรองเท้าได้ไหมอะพี่
ถอดเลยถอดเร็วๆเวลาจะหมด
ปั๊บ
อ้าวโบก
สมมติเวลาเดิน
อ้าว
โบกมันต้องให้เห็นด้วยว่ามันไม่
และปิดท้ายถ้าสมมติได้เป็นมิสไทยแลนด์อารมณ์ดีใจอะไรไงซ้อมท่ากันไปไหม
อ๋อสสมัยก่อนเขาจะ
ก็แสดงออกให้ดูก็ดู
สมัยก่อนเขาจะมา
ทุกคนดู
ฉันเหรอฉันได้เหรอ พี่ขอเปลี่ยนคือนางงามทุกปีเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ตลอดว่า
เออเออเออ
เวลาอยู่กันสองคนหรือสามคน
รีวิปากกระดิก
เธอได้เธอนั่นแหละได้ไม่ไม่ใช่เธอได้เธอได้เธอเธอสมควรคือถ้าท่านในใจตัวเองก็อยากได้อะ แต่แบบเธอน่ะเธอเธอสมควรเธอเธอได้เธอต้องได้
เออ
แล้วพี่อยากจะบอกว่าอยากจะเห็นนางงามสักปีหนึ่ง
ที่
เวลาได้สมมติ yes come on yes
อันนี้ให้ไปคิดเอาเอง ไปคิดเอาเอง
มีไหมบางทีก็แบบ ไม่เชื่อที่สิ่งที่เกิดขึ้น
เออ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 
แล้วก็เธอได้ฉันฉันไม่ได้หรอกเธอได้
เออเออ แล้วต้องยังไงใหม่แบบที่เขาเสนอคือ
คือพอได้ประกาศ
พอได้ปุ๊บพอพูดเขาพูดได้เป็นพิจารณาคือเจริญพรอ่อนละไม้
yes come on come on
ขอบคุณมาก ขอให้โชคดีทุกคนนะครับขอให้โชคดีนะ
ขอบคุณครับ
แล้วพักกันตรงนี้เดี๋ยวกลับมาครับ
ไม่ได้